ในจักรวาล เนบิวลาเป็นแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ขนาดใหญ่มีอยู่มากมายในจักรวาล ในเมฆดวงดาวแมกเจลลันใหญ่ ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ปีแสง Tarantula Nebula ที่มีกลุ่มกระจุกดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ โดยแต่ละดวงของดาวฤกษ์นั้นมีขนาดใหญ่มากกว่าดวงอาทิตย์เป็นอย่างมาก จากภาพถ่ายกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ก่อนหน้านี้ได้ถ่ายภาพคารินาเนบิวลาที่มีพื้นผิวขรุขระเกิดจากการที่ดาวฤกษ์เกิดใหม่นั้นปลดปล่อยพลังงานออกมาทำให้กลุ่มก๊าซกระจายออกเป็นวง แต่จากภาพถ่าย Tarantula Nebula ของกล้องเจมส์ เวบบ์นั้น กลุ่มก๊าซเนบิวลาจะถูกแหวกออกเป็นโพรงพร้อมกับมีกระจุกดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุสำคัญในการทำให้เกิดโพรง นอกจากนั้น Tarantula Nebula ยังมีอีกหนึ่งปรากฏการณ์สำคัญ การระเบิดซูเปอร์โนวา SN หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ ซึ่งเป็นการระเบิดซูเปอร์โนวาที่นักดาราศาสตร์ใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับการระเบิดและการวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ เรื่องราวและความสำคัญของ Tarantula Nebula นั้นจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันครับ ในวิดีโอนี้นั้นจะมีการพูดถึงกระจุกดาวฤกษ์และการระเบิดซูเปอร์โนวา โดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับองค์ประกอบของดวงดาว ประเภทของดาวฤกษ์ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ของดาวฤกษ์ ดาวแคระขาว เนื่องจากมีการพูดถึงกระจุกดาวฤกษ์ แต่เราจะมีตัวอย่างง่ายๆ โดยเป็นระบบดาวคู่เพียงสองดวงเท่านั้น ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ ซึ่งจะเป็น playlist เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้เลือกกดเนื้อหาที่ท่านผู้ชมต้องการทราบนะครับ Tarantula Nebula ถูกค้นพบในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม โดยนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส นิโคลัส หลุยส์ เดอลาคาย ที่สามารถแบ่งแยกจุดสว่างบนท้องฟ้า และระบุได้ว่าสิ่งนี้คือเนบิวลาไม่ใช่ดาวฤกษ์ ในระหว่างที่เดินทางไปที่แหลมกู๊ดโฮป ซึ่งเป็นซีกโลกใต้ ซึ่งทำให้มองเห็นกลุ่มเมฆดวงดาวของแมกเจลลันใหญ่ ซึ่งนำไปสู่การค้นพบเนบิวลาซึ่งอยู่เหนือกลุ่มเมฆ ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย นักดาราศาสตร์ได้จัดระเบียบการตั้งชื่อใหม่ จึงตั้งชื่อเนบิวลานี้ว่า เทอร์ตี้ โดเรดัส ในศตวรรษที่ ยี่สิบ จากเทคโนโลยีในการถ่ายภาพในอวกาศ เนบิวลานี้จึงมีภาพคล้ายกับรังของแมงมุมทารันทูล่า นั่นจึงกลายเป็นชื่อ Tarantula Nebula เมื่อนำภาพถ่ายของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์มาเปรียบเทียบกับกล้องของฮับเบิล ภาพของเจมส์ เวบบ์นั้นจะเห็นรายละเอียดของกลุ่มก๊าซได้มากกว่า โดยภาพที่ถ่ายด้วยแสงใกล้อินฟราเรดหรือ NIRCam ทำให้เห็นดาวฤกษ์ได้ชัดเจน ส่วนภาพที่ถ่ายด้วยแสงอินฟราเรดกลาง หรือมิลลี่ จะเห็นรายละเอียดของกลุ่มก๊าซเนบิวลาชัด แต่ไฮไลท์การโชว์ประสิทธิภาพกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ใน Tarantula Nebula นั้น โดยภาพที่ถ่ายด้วยหน่วยรวมสนาม Integral Field Unit หรือเรียกสั้นๆว่า IFU โดยเครื่องมือนี้นั้นสามารถแยกองค์ประกอบทางเคมี ถึงแม้ว่าภาพนั้นจะมีความซับซ้อนเช่นใดก็ตาม ในตัวอย่างเช่น ดาวฤกษ์ที่กำลังก่อตัวและอยู่หลังกลุ่มก๊าซเนบิวลา ซึ่งเราจะเห็นดวงดาวสีส้มๆพร้อมกับกลุ่มก๊าซที่ปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นฟองสีส้มๆ ซึ่งเครื่องมือนี้นั้นสามารถแบ่งแยกได้เป็นอะตอมไฮโดรเจน หรือก๊าซไฮโดรเจน หรือไฮโดรคาร์บอน ที่จะนำไปสู่การวิเคราะห์เพิ่มเติม จุดเด่นของ Tarantula Nebula คือกระจุกดาว อาร์ หนึ่งสามหก ซึ่งเป็นกระจุกดาวขนาดใหญ่ เมื่อพิจารณาจากภาพถ่ายของฮับเบิล เราจะเห็นความชัดเจนของกระจุกดาวมากขึ้น ซึ่งที่เรียกว่าเป็นขนาดใหญ่นั้น ก็เนื่องมาจากดาวฤกษ์แต่ละดวงในกระจุกมีขนาดใหญ่มากกว่าดวงอาทิตย์เป็นอย่างมาก โดยดาวฤกษ์ดวงที่ใหญ่ที่สุดมีชื่อว่า อาร์ หนึ่งสามหก เอ หนึ่ง ซึ่งมีมวล หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่าของมวลดวงอาทิตย์ของเรา และดาวฤกษ์ที่รองลงมาก็มีขนาดใกล้เคียงกัน จากโครงสร้างดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ เมื่อกลายสภาพเป็นดาวยักษ์แดง ก็จะสามารถจุดกระบวนการฟิวชั่นของธาตุที่หนักกว่าดวงอาทิตย์ได้ โดยดวงอาทิตย์นั้นจะสามารถจุดติดได้เพียงแค่ฟิวชั่นของฮีเลียมและหยุดที่คาร์บอน และสุดท้ายก็กลายเป็นดาวแคระขาว แต่ดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่หรือมีมวลมากนั้น จะสามารถจุดกระบวนการฟิวชั่นของธาตุที่หนักกว่าธาตุฮีเลียมได้ และวนเป็นชั้นๆดังภาพจนไปถึงธาตุเหล็ก หลังจากที่กระบวนการนิวเคลียร์หมดเชื้อเพลิง จากดาวยักษ์แดงก็จะกลายเป็นระเบิดซูเปอร์โนวา หลังจากการระเบิดจึงกลายเป็นดาวนิวตรอน หรือหลุมดำ ขึ้นอยู่กับขนาดมวลเริ่มต้นของดาวฤกษ์ ในกระจุกดาวฤกษ์นั้น ดาวฤกษ์แต่ละดวงนั้นมีการหมุนควงซึ่งกันและกัน แต่ในที่นี้นั้นเราจะพิจารณาเฉพาะระบบดาวคู่ที่พิจารณาเพียงดาวฤกษ์เพียงสองดวงเท่านั้น เพื่อให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ทั้งสองดวงเข้ามาใกล้กัน ระบบดาวคู่ที่ประกอบด้วยดาวฤกษ์สองดวงขนาดใกล้เคียงกัน ซึ่งมีขนาด ยี่สิบ เท่าของมวลดวงอาทิตย์กับ สิบห้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ทั้งสองดวงมีความร้อนและสว่างเข้ามาใกล้กัน เมื่อเวลาผ่านไป ห้า ล้านปี ดาวฤกษ์ทั้งสองดวงจะหมุนควงซึ่งกันและกัน และหมุนเร็วขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป เก้า ล้านปี ดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่มีขนาดเล็กจะเผาผลาญได้ธาตุหนัก จึงทำให้มวลรวมต่อพื้นที่ของดาวขนาดเล็กนั้น มีค่ามากกว่าดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ จึงทำให้แรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์ขนาดเล็กนั้นมากขึ้น จึงสามารถดูดสสารจากดาวฤกษ์ดวงใหญ่ ดาวฤกษ์ที่ดูดสสารมานั้นก็จะมีการหมุนไวขึ้น และสสารที่ดูดมานั้นเป็นธาตุเบา จึงทำให้มีลักษณะทรงกลมขยายออกแนวข้าง ดาวฤกษ์ที่ถูกดูดสสารนั้นก็จะมีขนาดเล็กลง จนทำให้สสารที่เป็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ฟิวชันภายในใจกลางนั้นหมดลง จึงกลายเป็นระเบิดซูเปอร์โนวาและกลายเป็นดาวนิวตรอน หลังจากนั้นจึงถูกดาวฤกษ์เหวี่ยงออก ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งเมื่อสิ้นอายุขัยนั้นก็จะกลายเป็นดาวยักษ์แดงขนาดใหญ่ และเหลือไว้เฉพาะดาวนิวตรอน จากระบบดาวฤกษ์ที่มีจุดจบกลายเป็นระเบิดซูเปอร์โนวานั้น ก็มีความเป็นไปได้ที่กระจุกดาวนั้นจะมีดาวฤกษ์บางส่วนที่เกิดระเบิดซูเปอร์โนวาหลายครั้งต่อหลายครั้ง และผลักกลุ่มก๊าซเนบิวลาออกเป็นโพรงตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมา ซึ่งมีความแตกต่างจากคารินาเนบิวลาที่เนบิวลานั้นมีลักษณะขรุขระซึ่งเกิดจากดาวฤกษ์แต่ละดวงที่ไม่ได้รวมกันเป็นกระจุก จึงทำให้กระจุกดาวของ Tarantula Nebula นั้นเป็นจุดเด่นในการศึกษากระจุกดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ และลักษณะการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์หลายๆดวง ที่มีความซับซ้อนกว่าระบบดาวคู่ ดังตัวอย่างที่ได้แสดงไปก่อนหน้านี้ Supernova หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ จากภาพกว้าง ตำแหน่งของ Tarantula Nebula เป็นกลุ่มหมอกอยู่ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านล่างขวาลงมานิดหน่อยก็จะเป็นจุดสว่าง ซึ่งเป็นการระเบิดของ supernova หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ นั่นเอง แสงแรกจากการระเบิดซูเปอร์โนวา หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ มาถึงโลกในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จึงกลายเป็นที่มาของชื่อเรียกซูเปอร์โนวานี้ ซึ่งจัดเป็นซูเปอร์โนวา Type ทู ซึ่งเกิดจากดาวฤกษ์มวลมากนั้นหมดอายุขัย จึงมีการปลดปล่อยพลังงานเป็นอย่างมากจนกลายเป็นระเบิดซูเปอร์โนวาซึ่งจะต่างจากการระเบิดซูเปอร์โนวาที่เป็น Type วัน เอ ที่เกิดจากดาวแคระขาวกับดาวฤกษ์ซึ่งจะเป็นการระเบิดที่เบากว่า โดยซูเปอร์โนวา หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอ นั้นยังคงส่องแสงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จนตลอดมากกว่า สามสิบ ปี นักดาราศาสตร์ทั่วโลกจึงได้ศึกษาการระเบิดของซูเปอร์โนวานี้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้มีหลักฐานยืนยันว่าหลังการระเบิดซูเปอร์โนวานั้นก็จะกลายเป็นดาวนิวตรอนประเภทแบบพาลซาร์ที่มีการแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาจากขั้วแม่เหล็กทั้งสองด้าน จากภาพและข้อมูลใหม่ของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ที่ถ่ายภาพ Tarantula Nebula ที่มีกระจุกดาวฤกษ์ขนาดใหญ่รวมตัวกันอยู่ ทำให้นักดาราศาสตร์นั้นพุ่งประเด็นไปที่ว่ากระจุกดาวฤกษ์ขนาดใหญ่นี้อาจจะฟอร์มตัวกลายเป็นกาแล็กซี่ในอนาคตก็เป็นได้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ